สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS Channel อีกแล้วจ้า มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว เลาะเก็บไอ้ถั่วจ้ะเพื่อนๆ ดกดกเก็บบ่หวาดบ่ไหวจ้ะเพื่อนๆนี่เก็บออกแล้วกะ ยังหลายคือเก่าจ้ะ ตัวสิขึ้นใหม่ก็ยังหลายอยู่คือเก่าจ้ะ ดกคักดกแน่ ดกคักดกแน่จ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ยล่ะคุณนะมีอยู่สุแก่สุซอก ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนจ้ะ มึงเนี่ยล่ะจ้ะ ความดก ดกอีหลีเหรอ บัดนี้แม่ทิพย์ก็เรียกเก็บตั้งแต่หน่วยมันใหญ่เขาออก หลายแห้งจ้ะเพื่อนๆหลายแห้ง คล้องนี่กินบ่หวาดบ่ไหวจะคล้องเดียวนี่ปลูกคล้องเดียวนี่กินจนว่า เนี่ยละจ้าเพื่อนๆพูดนะ พูดความดกของเขา พูดนะ งาม เห็นแล้วมัก งามหลาย แต่กี้แม่ทิพย์บ่เคยตำกินแม่ทิพย์ลองตำมึงก็แซ่บอยู่เด้อจ้ะ ตำแซ่บอยู่จ้ะ นี่ บัดนี้มันหลายเกินบัดที่นี่มันหลายแห้งพูนนะ มันหลายแห้งมันมีอยู่ทุกซอกจ้ะ เลาะเก็บบักถั่วบักแตงคือเก่าจ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ยมึงมึงมึงเขากำลังจะ พูนนะ พูนนะเขากำลังเป็นหน่วยหน่วยหน่วยหยังเต็มอยู่จ้ะ โอ้ย บัดนี้แม่ทิพย์กินบ่ทันเลยบัดนี้ สงสัยแม่ทิพย์ก็สิไปได้ไปดองคือเก่าเลยจ้ะดองคือไอ้ เฮ็ดใส่ตู้ไว้แช่แข็งไว้แม่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่า มันหลายแห้งกินบ่ทันดอกจ้ะ มึงนี่จ้ะมึงเข้าขึ้นพุ่น สุดนี่แม่ทิพย์เก็บออก เก็บออก นี่จ้ะ มึงแม่ทิพย์เก็บออกนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆไอ้อยู่ข้างล่างมันก็เป็นบักแตงด้วยจ้ะบักแตงมีอยู่ บ่หลายหน่วยดอกจ้ะ บักแตงมีบ่หลายหน่วยนอกนั้นเป็น ถั่วหมดจ้ะ เก็บผลผลิตของเจ้าของจ้ะ ช่วงนี้จะมีแต่เก็บอย่างเดียวจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า มันเป็นช่วงฤดูแบบว่าที่เก็บเกี่ยวแหละเนาะจ้ะเนาะ แม่ทิพย์ก็เก็บ อยู่ในสวนก็มีแต่เก็บจ้ะ เก็บนั่นเก็บนี่อยู่จังซี่แหละจ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ยแหละมันหลายคักบัดนี้แม่ทิพย์ว่า สิเอาไปตำแน่แล้วก็สิไป อาจจะดองถ้าบ่ได้ดองก็สิ เอาไปไว้ถ้าตำแล้วจ้ะ แต่ว่ามันก็หลายหลายเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็ ตำบักแตงแน่ตำบักถั่วแน่จ้ะเพื่อนๆ กินตั้งแต่ของอยู่ในสวนของกระของนี่แหละจ้ะ บ่ใครได้ซื้อแนวกินดอกจ้ะภาคนี้ถ้าซื้อก็สิเป็นพวกเนื้อแม่จ้ะพวกไก่ พวกไก่พวกเนื้อพวกหมูเนี่ยสามอย่างนี่จ้ะ ที่ได้ซื้อ พวกปลาพวก กุ้งหอยปูปลาพวกทะเลอาหารทะเลสิบ่ใครได้ซื้อจ้ะเพื่อนๆเนี่ย กินอาหารกับของจ้ะ กินแนวที่กับของปลูกนี่แหละจ้ะ บัดนี้ก็ แม่ทิพย์จะไปหาปลามื้ออื่น แม่ทิพย์ก็สิเข้าไปเก็บไอ้ จะเก็บม้วนนี่ไปไว้กินพร้อมไหมจ้ะไปไว้ตำไว้หยังสิไหมจ้ะ แล้วก็สิเข้าไปเก็บมะเขือเทศนำจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ล่ะหลายคักหลายแน่ โอ้ยอ่อนซ้อน มื้อนี้ก็เป็นอากาศ มีฝนลิ้นมาหน่อยนึงจ้ะเพื่อนๆโอ้ยดีใจคักฝนลิ้นเพราะว่า อยู่นี่มันบ่ตกดนแล้วแม่จ้ะ หลายเดือนแล้ว สามสี่ เดือนแล้วแต่ ตั้งแต่เขาฮ้อนมานี่แม่จ้ะฝนบ่ตกมาเลยล่ะกะ ต้นไม้แม่ทิพย์เนี่ยเหี่ยวเมิดพวกต้นแอปเปิลแม่จ้ะ ลูกเขาก็เป็นลูกเป็นลูกหลายอยู่แต่บ่ใหญ่ เป็นลูกน้อยๆแล้วก็เหี่ยวแม่จ้ะแล้วก็ร่วงมาที่นี่ เพราะว่าเขาบ่พอน้ำ มื้อนี้ล่ะจ้ะ หลายแห้ง พูดนะ ไก่กับห้องไก่กระตากทั้งคุณ หลาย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  มื้อนี้จ้ะ มีแต่หน่วยด้วยจ้ะนะ พูดนะขึ้นข้างบนคือกัน มีแต่หน่วย กำลังใหญ่ก็มีก็น้อยๆอยู่ก็มีจ้ะเพื่อนๆ